เอยโยสแมนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับใน KVz Channel นะวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกมสุดหล่อเท่นะครับกับเกมที่กาชาโคตรจะเกลือนะนั่นคือ ONE PUNCH MAN The Strongest นั่นเองนะครับผมนะพยายามทำเสียงให้เหมือนนะ <laughs> โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซีรีส์เกมที่ผมแบบว่าไม่ได้ทำมาเนิ่นนานมากนะครับแล้วก็ช่วงนี้ได้มีโอกาสกลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆนั่นเองนะครับและในตอนนี้นะครับเราอยู่กับวินใจเกเรนะครับเซิร์ฟ595 นั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าเซิร์ฟนี้ผมตั้งใจเล่นมากๆเลยนะครับเป็นสายฟรีนั่นเองวันนี้นะครับคอนเทนต์ของเราก็คือแค่จะพาทุกคนมาดูการเดินทางของสายฟรีของผมนั่นเองนะครับในการเข้าศึกดวลฮีโร่ปีศาจนั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับผมดวลในรูปแบบของฮีโร่นั่นเองนะครับเพราะว่าทีมผมมีแต่ฮีโร่ <laughs> ไม่มีปีศาจนะครับแทบจะไม่มีปีศาจเลยมีแค่โซนิกตัวเดียวนะครับนะแล้วก็บอกได้เลยว่ารอบนี้ประทับใจมากนะครับนะในรูปแบบของเขาเรียกอะไรสายฟรีอย่างเรานะครับนะใครที่เป็นสายฟรีผมจับมือนะครับใครสายเติมนิดหน่อยสายเติมเยอะ เจอกันได้รอเลย <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะเข้ามาดูก่อนนะครับเฮ้ยทุกคนเฮ้ยอาจจะตกใจเฮ้ยพี่ top 8เหรอเฮ้ยสายฟรีมันจะมา top 8ยังไงวะ <laughs> โตไม่ได้ดีขนาดนั้นอันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับในส่วนของสายฮีโร่นะครับส่วนผมนั้น โคตรภูมิใจนะครับติด top 16เว้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนี่ นะครับเห็นสกอร์อย่างนี้ก็ไม่ชนะไงนะ8ทีมไม่ได้เข้านะครับเฮ้ยแต่ติด top 16 ทุกคนเฮ้ยผมโคตรตื่นเต้นอะนะครับเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเราเล่นสายฟรีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมาไกลอยู่นะเว้ยในศึกดวลฮีโร่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวไหนนะเป็นตัวที่แบกทีมผมนะครับตัวนี้เลยครับผมนะนั่นก็คือซุยริวนั่นเองนะครับไม่ใช่ซุยริว UR นะครับแต่เป็นซุยริว SSR นั่นเองนะครับเพราะผมไม่มีตังค์เติม <laughs> เราบอกแล้วไงเราสายฟรีนะครับเพราะฉะนั้นตัวแบกในทีมผมนั่นก็คือซุยริวนั่นเองนะครับที่ทำให้ทีมของผมนั้นเข้าสู่ top 16 ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแมตช์ว่า มีอุปสรรคอะไรบ้างที่เราต้องฝ่าฟันไปนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็น3ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะครับไม่มีของทำทำไปแค่นี้พอนะครับพลัง 200,000 เนาะนะครับ202,000นะครับแล้วก็ส่วนอาวุธนี่นะพยายามจะอัพเด่นๆหน่อยนะก็ยัง2ดาวนะครับถ้าอาวุธ3ดาวมาได้นี่ผมก็จะหาวิธีนะครับเผื่อลงตู้คีบอะไรก็เก็บเพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นี่ก็มีทองชิ้นเดียว <laughs> เฮ้ยแต่ได้ออฟดีอยู่นะครับนะไปสลับกับโซนิกสักนิดนึงในทีมนะครับก็ได้ออฟมาประมาณนี้ นะครับ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะพยายามให้ออกไวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเตะแบบมันๆนะครับบอกเลยลูกหลักผมนี่เตะโคตรมันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า ระหว่างทางที่ถึง top 16 เนี่ยเจออะไรบ้าง Let's go guys มาถึงรอบคัดก่อนนะครับเราจะอยู่ในส่วนของกลุ่มที่ 5 นั่นเองนะครับจะเจอคุณ KTP นะครับคุณนนเทพซ่าและพญารามกนั่นเองนะครับต้องบอกตรงว่า ดูจากกรอบในกลุ่มที่ 5 แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าเราน่าจะแพ้ใครนะครับก็น่าจะแพ้คุณนนเทพซ่าแน่นอนนะครับเราไม่ใช่สายเติม <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบแบ่งฝั่งเลยแบ่งทีมเลย32 ทีมเลยนะครับนี่เอ้ยไม่ใช่ดิผมต้องดูอันไหนก่อนวะเอ้ยผมต้องดูกลุ่มนี้แหละกลุ่มถูกแล้วผมต้องดูกลุ่มก่อนเฮ้ยแม่งไม่เคยเข้ากับเขาไง นะปกติเวลาเล่นไม่เคยเข้านะครับ <laughs> ไม่เคยเข้ารอบกับเขาแล้วนะครับมาดูแบ่งทีมก่อนนะครับนะ อันดับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมชนะ2นะทุกคนถ้าดูจากทางด้านขวานะครับผมชนะ2แมตช์เนาะนะครับคุณนนท์นี่ชนะ3เลยนะครับเพราะว่าตัวเขาตึงอยู่แล้วนะสายเติมก็อย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าเราจะไปดูแมตช์ที่เราชนะนะครับแมตช์แพ้เราจะไม่ดู <laughs> อ่ะโอเคมาที่แมตช์นี้ก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ ใครเจอใครก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะผมกับพญาลามกนะครับอ่ะแมตช์นี้ก็ข้อแตกต่างก็คือพลังนะครับพลังก็จะต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ตัวละครก็ พี่แกจะเป็นซามูไรนะ อะตอมิกซามูไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าซุยริวผมจะเตะแรงหรือเปล่าlet's go guys ลุย มาแล้วจังหวะนี้ครับผมซุยริวผมเปิดก่อนด้วยแล้วมาละ ดงดงอีคุโยะแล้วเตะแถวหลังมาอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ750,000 damage แล้วหายไปเลยครับ โคตรไวบอกเลยว่าโคตรไวจังหวะนี้ บอกเลยเตะโคตรไวนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะทุกคน มาดิเราซอมบี้แมนครับเร่งมาเร่งติมาผมไม่มีทีมตัวอื่นนะผมเลยเอา ตัว เขาเรียกอะไรนะจะใช้เมาส์ซะแล้ว เขาเรียกอะไรนะ มังสวิรัตนะครับมังสวิรัตมาใช้แทนนะครับผมนะแล้วก็ฟูบุกิเขา skill มาครับไม่น่าจะเข้านะครับ โอ้ยเข้าอยู่ 7,000 นะครับ 7,000 เพราะมีตัวติดกระดูกหักอยู่นี่เขาไปต่อยอันนี้เพิ่มโล่นะครับอัพ2ดาวเพื่อเพิ่มโล่เท่านั้นให้มันอึดนิดนึง นะครับเพิ่มความอึดนะครับให้กับทีมแล้วซุยริวมาเตะแถวหลังครับ target เดียวดงดงอิคิโย480,000ไป นะครับแล้วปูมาหมัดเหล็กวายุไซโคนนะปึ้มก็ให้100,000นะตัดเลือดไป แล้วซอมบี้แมนครับสะบั่นแค้นครับผมนะไม่รู้แค้นใครมาเปี้ยงนะครับเฮ้ยตึงอยู่นะ ซุยริวเตะมันเดี๋ยวเรามาดูกันครับรอบสุดท้ายนะครับว่า3 target จะขนาดไหน slow นิดนึงนะ slow นิดนึงนะครับคูณ1ไป มาเลยลูกดงดงอีคิโย มาดู damage ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้2 ล้าน damage อุ้ย2 ล้าน2 แสนโอ้ shit หุยแล้วมาครับ target เดียวครับปิดท้ายครับโบะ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 เรียบร้อยครับผม GG ฮะเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับแมตช์แรกก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับคุณพญา ลามกนั่นเองนะครับนะผมจะดูแมตช์ที่ผมชนะนะเพราะว่าเจอคุณนนท์เทพซ่าทีมเขาตึงอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับทีมเขาตึงนะครับผมไม่สามารถสู้ได้นะเขาเหมือนจะมีเด็กมั้งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะมีเด็กเฮ้ยอย่าพูดแค่นั้นดิวินมีเด็กในที่นี้คือหมายถึง ผมให้ดูนะน่าจะมีเด็กนะครับเด็ก SSR บวกนะครับนี่ไงเด็ก SSR บวกด้วยมันก็เลยแรงนะครับผมก็เลยแพ้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วฟูบุกิอาวุธ3ด้วยไงนะครับสายเติมเราสู้ไม่ไหวแล้วครับ นะครับสายเติมเราสู้ไม่ไหวถ้าเป็นฟูบุกิแบบไม่มีอาวุธผมยังพอไหวนะผมฟัดได้นะจริงๆแต่ถ้าเจอเด็กไปไม่ไหวจริงๆครับนะเขาต่อยแรงแต่ดูช็อตที่ผมเตะแล้วกันทุกคนนะว่าเตะแรงขนาดไหนนะครับอันนี้ยังไม่เก็บ stack นะ เฮ้ยได้เตะปะวะ โอเคไม่ได้เตะครับ <laughs> แพ้ไป นะครับเดี๋ยวมาดูแมตช์ที่เจอกับคุณ KTP แล้วกันนะครับตอนแรกผมนึกว่าผมจะแพ้นะเขาพลัง1,100,000เลยนะ พลัง1,100,000นะครับแล้วเขามีกาโร่ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับกาโร่อย่างตึงนะครับผมก็อยากได้นะกาโร่แต่ว่าบอกตรงว่าณจังหวะนี้นะซุยเรียวผมว่ามันมาว่ะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไปดูแมตช์ที่2กันเลย Let's go อันนี้ผมใช้ในมือถือนะมันอาจจะมีขอบด้านบนหน่อยโอเคมาถึงครับคิงเขาเปิดก่อนครับมาคิงเอนจินจังหวะนี้ครับบล็อกลูกไฟมาก่อนบึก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 ยังไม่เข้านะครับไม่ทะลุโล่นะครับและจังหวะนี้ซุยริวผมมาดงดงอีคือโยเตะแถวหลังไปโป๊ะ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 กระตึกเอ้ย590,000ฮะ เฮ้ยแรงอยู่แล้วโดนสับกลับมาครับ damage ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่และสะบั้นแค้นมาฝั่งตรงข้ามมาฮิวเลือดให้กับทีมหน่อยเพราะว่าแถวหลังเหมือนจะไม่ไหวแล้วและฮิวมาแรงหรือและการโล่เขามาครับนะปล่อยหมัดครับผมนะบึกปับบึกปับบึกอึ62,000แรงนะแรงนะทำไปเล่นไปแรงมากนะครับ แต่ว่าพลังงานเขาไม่พอนะครับเขาใช้ไป3ตัวแล้ว <laughs> มังสวิรัต มังสวิรัตแตกคนตัดเลือดแถวหน้ามาครับผมให้เขาฮิวเลือดน้อยนะ โอเคแล้วยิงไปธรรมดาครับไม่มีลูกไฟละ เขาสับกาโร่สับแรงนะผมแนะนำว่าใส่ ชุดอะไรนะที่ว่ามันสับแรงๆชุดมาเฟียหรือเปล่านะสับแรงมากสับแรงมากนะครับแต่อะไรมันจะแรงเท่ากับซูริวผมติดกระหน่ำในตอนนี้มาแล้วครับเก็บ stack ไปหนึ่งแล้วคิงเอนจินเขามาครับผมนะ damage เข้าแน่นอนบึ้ดบึ้ดบึ้ดโอ้โห3,350,000แล้วซุยริวมาครับ ดงดงอีกโยแถวหลังโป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 โอ้โห1,000,000โอ้ shit คุยกาโร่นี่ติดไม่ย่อท้อแล้วฮะโอ้โหมันแรงเหลือเกินว่ะ สะบั้นแค้นมาฮิวเลือดให้กาโร่ด่วนๆนะเพราะว่าเธอต่อไปก็คงไม่รอดแล้วครับจริงๆผมบอกเลยแล้วพลังเขาไม่พอนะครับลูกไฟเขาไม่พอนะเพราะว่ากาโร่เขาไม่ได้ออกนะครับ turn นี้ และหมัดเหล็กวายุไซโครนมาตัดเลือดโบ๊ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะคนยิงไปนะยิงซอมบี้แมนไป นะครับผมชอบนะเวลาเตะ3 target อะเตะ target เดียวมันไม่มันมาแล้วครับเก็บ stack 2 ราวแล้วมาติดกระหน่ำด้วย เนี่ยเด็กประโยชน์ของผมคือใช้ติดกระหน่ำอย่างเดียวนะมาแล้วซุยลิวเปิดครับ target เดียวดูซิ damage เท่าไหร่โป๊ะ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 340,000ครับแตกไปก่อนเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยมันแน่ทุกคนซุยริวครับผมทุกคน2 target นะ2 target นะครับ ดงดงอีคิโย ปะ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 750,000โอ้โห แมตช์แรกตึงสุด2 ล้านอะ2.2 ล้านทุกคน เตะแบบ2.2 ล้านผมว้าวอะนะครับ จรวดอร่อยมาเกมนี้ยื้อหน่อยนะเพราะว่าตัว หน้าแถวคือมีตายเกิดกับไม่ย่อท้ออะทุกคนฝั่งเขาอะ <laughs> จริงๆฝั่งเขาเหลือแต่ตัวแบบไม่ใช่ตัว damage นะตัวแบบติดไม่ย่อท้อไม่ยอมตายอะไรเงี้ยขออนุญาต finish him เลยแล้วกันดงดงอีกเขียว เรียบร้อย1 ล้านครับโอเคนะครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับในการแบ่งทีมเนาะแล้วก็เข้ามาในส่วนของแบ่ง รอบ32ทีมนะครับแบ่งมานะครับผมก็เจอคุณ คุณเขนไทยใช่ไหมผมว่าผมมันไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่คุณเขนไทยเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีแน่นอนนะครับประมาณนี้สายฟรีเขามีกาโร่นะครับเอ้ยกาโร่นี่แบบดูดิทีมเขามีตัวไม่ย่อท้อเยอะมากนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตแบบ ฟัดกับเขาก่อนนะซึ่งพลังนี่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะห่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณสัก50,000ละ50,000เนาะเอ้ยพลังใกล้เคียงมากห่าง50,000เกือบเป๊ะๆนะ54,000นะ50,000เศษ4นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับคือผลมันบอกชนะอยู่แล้วแต่เราต้องมาดูว่า ชนะแบบไหนนั่นเอง Let's go guys มาเลยผมชอบนะทุกคน โอ้โหแล้วฝั่งเขาเปิดมา2ครับกาโร่เขาได้เปิดก่อนถือว่าดีนะมันควรอยู่แล้วนะครับแล้วปล่อยหมัดมาจังหวะนี้ครับ damage ยังไม่เข้านะเพราะว่าเป็นเริ่ม turn ฮะอุ้ยอุ้ยล้านสามทำไปเล่นไป เฮ้ยอย่างนี้ซุยลือผมไม่ยอมนะ เฮ้ยทำไม damage มันแรงจังวะเป็นล้านเลยหรือแสนวะ กูดูผิดปะเนี่ย โอ้เตะคืนแล้วกันโบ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 เออเฮ้ยล้านนะแสดงว่าฝั่งเขาล้านผมก็สวนไปล้านหนึ่งนะครับแล้วฝั่งเขา stun ครับในส่วนของซอมบี้แมนหรือเปล่าแน่นอนครับอุ้ยเป็นล้านเลยนะแรงนะ ต่อยมาครับพลังงานไม่พอฝั่งเรายังพอเหลืออยู่ครับน่าจะพอให้ซอมบี้แมนอ๋อซอมบี้แมนไม่ได้ออกนะครับ มันเหล็กวายุไซโครนมาเบี้ยงเขาให้ let's go baby แล้วฝั่งเราครับซอมบี้แมนไม่ได้ตีนะครับเป็นเด็กแทนนะครับเด็กก็จะมา stun นะครับ stun ตัวไหนstun เป็นในส่วนของปู่บอมนั่นเองฝั่งตรงข้ามฮะแล้วกาโร่เขาติดกระหน่ำฝั่งเราก็ไม่ยอมเว้ยฝั่งเราติดกระหน่ำด้วยทุกคน let's go มาดูกันครับ turn ที่2ครับว่าของกาโร่เขาจะแรงขนาดไหนนะฝั่งเราติดกระดูกเยอะนะ แต่ซุยริวเราไม่ติดครับปล่อยหมัดมาจังหวะนี้โบ๊ะโอ้ยล้านหนึ่ง บ้าจัด โอ้ผมขอเตะสวนเลยแล้วกันโบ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  ดีก็ล้านเหมือนกันเอาสิ อันนั้น5 target นะผมแค่2 target ล้านหนึ่งนะครับ ลองคิดสภาพเตะ6ตัวดิ <laughs> ไม่ได้ นะครับบัลเล็กวายุไซโคนมาอุ้ยมันมากอะมันมาก โคตรตึงผมนี่ภาคแบบรัวๆเลยนะครับร้อนด้วยไม่ได้เปิดแอร์ยิงไปก่อน นะครับไม่ได้ฮิวเลือดนะพลังงานไม่พอแล้วฝั่งนี้โอ้โหแล้วดูฝั่งเขาครับเหลือ4ตัวครับไม่ย่อท้อแล้วไม่ตายทั้งนั้นโอ้แล้วคิงผมจะตายแล้วแล้วกาโร่มาจังหวะนี้เอายังไงดีแล้วเขาก็โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามาปล่อยหมัดโอ้โห680,000เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยอะทีมผมเหลือแค่2ตัวเท่านั้นสวยแล้วแล้วโดนตัดเลือดด้วยครับพายุไซโครน สวยเร็วอึดไปก่อนลูกแล้วขออนุญาตจัดการ finish him ก่อน380,000 finish ครับกาโร่เรียบร้อยตัว damage วิอย่าเพิ่งตายนะซุยริว วิมันไม่ตายว่ะ เฮ้ยซุยริวมันไม่ตายนะแล้วสะบั้นแขนมาเด้งเลือดครับ เอาว่ะซุยริวผมแม่งแบกจัด ต้องขอบคุณซอมบี้แมนด้วยนะซอมบี้แมนเด้งเลือดนะครับเราโดนตัดเลือดแล้ว <laughs> ไปแสบตา โอ้ยแล้วซุยริวมาเตะ3 target ครับโปะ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  นี่ไปดิ ถึงก็ต้องนอนนะครับจรวดลอยมาโหต้องขอบคุณซอมบี้แมนด้วยนะที่ยืนเลนหน้านะครับไม่งั้นผมโดนเละแน่ นะครับดูดิแล้วสะบั้นแขนมาจังหวะนี้เด้งเลือดให้กับทีมครับเด้งเลือดให้ทีมไม่ย่อท้อฮะ เราก็สวนเลยนะครับเด้งเลือดให้กับซุยริวครับตัวเอกของเรา stack น่าจะเต็มแล้วครับซุยริวรอบนี้เตะน่าจะล้านเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วหมัดเหล็กวายุไซโคนมา ไปซุยริวโดดงอีกคือโย โปะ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 โอ้โหเกย นี่โดนไปดิ1,200,000ทุกคน โคตรแรง ปึ๊ดเด้งเดินมาก็เท่านั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดท้าย finish เลยแล้วกันครับมันน่าจะจบแล้วล่ะฮะคุณเขนไทย ตัวคุณมันยื้อนานแล้วผมขออนุญาต finish คุณเลยแล้วกัน นะครับด้วยดองดงอีคโยของผมปิดท้าย ไปเลยลูกรัก let's go หลังสลับบินเตะสลัวบินเตะนะครับโป๊ะ เรียบร้อย GG ครับทุกคน โอ้โหมันมากโอ้มันมากมันในที่นี้คือเตะ แบบกูเตะตัวไม่ย่อท้อเยอะมาก <laughs> พอถึงรอบ16ทีมนะครับผมก็แพ้ให้กับคุณ เขาชื่ออะไรนะคุณบิ่มคุณ เขาชื่ออะไรนะสัญลักษณ์บึ้มหรือเปล่าบึ้ม บาบึ้มบิมนะครับเขามีซุยริว UR แล้วก็การโลกเสียงหลงเลย <laughs> ทุกคนเสียงหลงเลยไปดูกันว่าจะได้เตะสักรอบหนึ่งไหมนะครับอย่างน้อยก็เตะให้แบบตาตึงหัวใจนะซุยริวลูกพ่อขอบคุณมากที่พามาถึง top 16 ได้นั่นเองนะครับผมนะ Let's go guys ไปดูกันครับ ฝั่งเขาน่าจะเปิดก่อนแน่นอน 100% แล้วมาแล้ววิชาดาบแสงดาบอะตอมิกคัสซึมมาโบะโบะโบะโอ้โห3,800,000 damage โคตรแรงและม้าเหล็กจู่โจมมาจังหวะนี้โบะโบะอุ้ย800,000โคตรแรงไม่เป็นไรซุยริวเตะไปลูก อย่างน้อยขอให้ได้เตะครับลากสโลบิเตะโบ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 ะ ฝากไว้แค่นี้พอ 470,000หลังจากนั้นเรียบร้อยโดนอีคโยของจริงมาแล้ว โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนหวังว่าจะสนุกนะครับในการลงคลิปศึกดวลฮีโร่ครั้งนี้นะครับนานๆจะมาลงทีนะครับถ้ารอบหน้ามีโอกาสได้มาถึง top 16 อะไรเงี้ยหรือว่าอนาคต top 8ไม่มีทางหรอก top 8ถ้ามี top 16 อีกนะครับผมก็จะพามาดูนะครับรอบหน้าบอกได้เลยว่าตึงแน่นอนทีมผมซุยริวจะได้เฉิดฉายมากกว่าเดิมเพราะเราจะมีตัวละครลับที่จะมากลางเดือนนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับนะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่วินด้วยนะครับมาจอยด้วยกันได้เซิร์ฟ595นะครับหรือจะไปเล่นด้วยกันอีกทีหนึ่งก็เซิร์ฟ600นะครับเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยแจมนิดๆหน่อยๆวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ Thanks for all of you watching guys and see you in next time. Bye bye เจอกันครับผมนะ บ๊ายบาย โยแล้วเตะแถวหลังมาอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดู damage ครับโอ้โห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  โอ้แถวหลังไปโป๊ะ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 กระตึก